สวัสดีค่ะ อาจารย์ปิยวรรณ คุศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเรียกง่ายๆว่าห้องสมุดนั่นเอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีให้โอกาสในการเรียนรู้ และห้องสมุด คือที่ที่เราค่อยๆเปลี่ยนโอกาสนั้นให้เป็นความสำเร็จของคุณ
ความสนุกของห้องสมุดเริ่มต้นด้วยคำว่ายินดีต้อนรับ มหาวิทยาลัยมีห้องสมุดไว้ทำไม ก็ไว้ให้คนใฝ่รู้แบบคุณเข้าไปค้นหาอนาคตยังไงล่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรงสิทธิ์สนขำ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีไม่ได้มีเพียงแค่หนังสือเท่านั้น แต่ยังมีนี่ นี่ แล้วก็นี่ เพื่อให้บริการนักศึกษาทุกท่าน
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สัญญาธีระเดชอุปถัมภ์รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ การเริ่มต้นใหม่จะทำให้คุณรู้สึกกลัว แต่จงจำไว้ว่าห้องสมุดเป็นพื้นที่แสนดี และจะช่วยคุณค้นพบความสามารถของตนเอง